Timelie เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Timelie เป็นเกมพัซเซิลผจญภัย แนวลอบเร้นที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมสาวน้อย และเจ้าแมวตัวหนึ่ง ผจญภัยในโลกสีสันสดใส และเหนือจินตนาการผู้เล่นต้องช่วยพวกเธอหาทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย โดยใช้ความสามารถพิเศษ ในการควบคุมเวลาลากแถบไทม์ไลน์ไปทางซ้ายเพื่อย้อนอดีต และแก้ไขการกระทำของตัวละครและลากไปทางขวาเพื่อดูอนาคต และนำข้อมูลมาวางแผนในอดีตทำให้สามารถวางแผนการเคลื่อนไหวของตัวละครสองตัวพร้อมกันได้เหมือนเล่นสองคนในเกมผู้เล่นเดี่ยวเกมเต็มไปด้วยปริศนา และความท้าทายแบบลอบเร้นที่ต้องใช้ไหวพริบ และการวางแผนเพื่อไขความลับ และนำพาสาวน้อยกับเจ้าแมวกลับบ้านได้สำเร็จบทที่ 1 ของเกมสามารถเล่นได้ฟรี โดยไม่มีโฆษณาให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์การผจญภัย และความสนุกจากการควบคุมเวลาอย่างเต็มที่